สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับหิวข้าวนะครับเรามีกุ้งในตู้เย็นนะครับอ่าวันนี้นะครับเราจะมาทำกุ้ง กุ้งอะไรนะ
กุ้งแก้ว
กุ้งแก้วนะครับ ในแบบฉบับของยำสาวแตกนะครับ ว่ากุ้งแก้วในแบบฉบับของยำสาวแตกจะเป็นยังไงนะครับนะครับ มาลองทำดูนะครับ โอ้จักเว้าไทยเว้าลาวแน่นอนมื้อนี้พี่น้องมันเป็นคลิปแรกๆนะครับยังตื่นเต้นอยู่เนาะอ่า อัดไว้ถ้าเบิ่งยามเฒ่านะครับ ว่าเวลาเฒ่ามาแล้วจะคิดถึงความหลังนะครับ ว่าเจ้าของเฮ็ดหยังอยู่ใดอยู่ไสมาไสนะครับก็สิได้อัดไว้เบิ่งยามเฒ่าเนาะอ่ะเรามาเฮ็ดกุ้งแก้วนำกันครับอันดับแรกคือต้องแกะกุ้งก่อนนะครับอ่ะเรามาดูกันแกะกุ้งก่อนนะครับ แกะกุ้งนะครับ เอาหัวมันเอาส่วนหัวออกนะครับปึ๊บอ่าให้มันได้แบบนี้นะครับ แล้วก็แกะไว้ โอเคครับ เดี๋ยวแกะกุ้งเสร็จเราค่อยมาทำต่อนะครับว่าเราทำอะไรต่อเนาะ ก็เวลาแกะกุ้งก็ประมาณห้านาทีนะครับ แล้วก็ไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับโอเคนะครับ แกะกุ้งเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอากุ้งไปล้างแล้วก็เอาไปทำให้กุ้งแบบเด้งดึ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 งเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอากุ้งนะครับ ที่เราแกะเปลือกเรียบร้อยนะครับ มาล้างด้วยน้ำนะครับ ให้มันสะอาดก่อน ล้างสองรอบก่อนนะครับรอบที่หนึ่งที่สองนะครับนะครับกุ้ง กุ้งเราก็จะใสมากนะครับ อ่า เวลาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาหรือกุ้งแก้วนี่ เราสิบ่ใส่กุ้งตัวใหญ่นะครับ เราสิใส่กุ้งตัวน้อย มันสิแซ่บกว่านะครับ ผมมัก แล้วแต่คนมักล่ะเนาะ อ่า ผมมักแบบนี้ผมก็สิเอาตัวน้อยเนาะ เพราะว่ามันต้องกินดิบนะ กินดิบบ่กล้ากินตัวใหญ่ อ่า ปึ๊บ นะครับ ได้แล้วนะครับ ขั้นตอน อ่า ที่หนึ่งก็คือล้างให้สะอาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ มาดูต่อนะครับ
สองสาม
ขั้นตอนต่อมานะครับ เอาเกลือนะครับ เอาเกลือมาโรยตัวนะครับ ตัวกุ้ง ปึ๊บ โรยตัวกุ้งก่อนนะครับ แล้วก็ น้ำแข็งนะครับ ใส่น้ำแข็งไปนะครับ คน มันจะทำให้น้ำแข็งเย็นขึ้นมากๆนะครับ มากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันเกิดปฏิกิริยานะครับ โอ้ย เย็น เย็นมือ โอเค หลังจากนั้นนะครับเฮาก็สิเอากุ้งที่เฮาแช่เกลือกับน้ำแข็งไว้ขึ้นมาตอนเวลาเราจับเบิ่งตัวกุ้งนะครับจะรู้สึกว่ามันเด้งดึงๆๆๆขึ้นนะครับดึงๆๆๆขึ้นมองเห็นบ่อ่าแบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เพื่อให้กุ้งมันเด้งกว่าเดิมนะครับ นี่เราจะใส่แป้งมัน แป้งมันนะครับ ลงไปนิดนึง ผสมกับเกลือนะครับ ผสมกันนิดนึงปึ๊บ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับอ่าก็แสดงหน้าตาประมาณนี้นะครับครับ หลังจากที่เราคลุกกับแป้งกับน้ำเกลือแล้วนะครับเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ แล้วเราค่อยเอามาล้างออกนะครับอ่ะเอาไปแช่ตู้เย็นอ่าเรามาเตรียมน้ำปลานะครับ ประมาณสองช้อนนะครับโอ้สองช้อนนะครับผสมกับน้ำตาลนะครับน้ำตาลเราเหลือนิดนึงนะครับใส่ลงไปเลยอ่าแล้วก็คนๆนะครับรออ่าหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นไว้สิบนาทีนะครับเราก็เอามาล้างออกนะครับ เอามาล้างล้างล้างทำความสะอาดโอ้กุ้งเราก็จะใสขึ้นนะครับกุ้งเราก็จะใสขึ้นมาทันทีเลยเนื้อก็แดงดึงๆๆนะครับล้างก่อนล้างสองน้ำนะครับอ่ะเอามาล้างอีกน้ำที่สองจุ๊บล้างน้ำสะอาดสองปึ๊บอ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่เกลืออีกนะครับใส่เกลือแต่ละคนก็สิมีสูตรของมันนะครับใส่เกลือเสร็จแล้วนะครับปึ๊บเราก็จะใส่น้ำแข็งก่อนนะครับปึ๊บอ่าใส่น้ำแข็งลงไปอีกแล้วก็ตามด้วยโซดานะครับโซดาใส่โซดาลงไปปึ๊บอ่า คนคนโอ้เย็น เย็นนะครับ เย็นมือมาก อ่าเราก็มาเอากุ้งเขาออกนะครับ กุ้งเราออกมา โอ้กุ้งจะเด้งดึงดึงมากเลยนะครับ เนื้อกุ้งนะครับ เด้งมาก โอ้มือแข็ง เย็นเย็น อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาน้ำปลานะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาราดลงปึ๊บ อ่า อ่า หลังจากนั้นครับ เราก็เอากุ้งที่เรา แช่น้ำปลาไว้นะครับ มาเรียงใส่จานให้สวยงามนะครับ ปึ๊บ โอเค นี่นะครับ เรียบร้อยนะหลังจากนั้นนะครับ เราก็มีน้ำจิ้มของเราไว้แล้วนะครับ มาดูนะครับ นี่น้ำจิ้มของเรานะครับ วิธีการกินนะครับ มามาดูกันกิน ลอง sample ดูนะครับ ตัวแรก อืมแซ่บ อร่อยมาก กุ้งกับ กุ้งจะนิ่มๆนะครับ เด้งดีมากนะครับ กุ้งดี น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเห็นไว้แล้วนะครับเขามีอยู่แล้ว เดี๋ยวมื้อหลังจะมาบอกวิธีในการเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ครับ มาครับมาชิมกัน ครับผม หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็นอนครับ แล้วก็ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับ เวลาเรากินของดิบอาหารดิบๆ เราอย่าลืมทานยาถ่ายพยาธินะครับ ทุกๆ สาม เดือน หก เดือนนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะกิน อ่า อ่า ชนิดไหนนะครับ เพราะว่าเรากินอาหารดิบนะครับ มันเสี่ยงต่อการเป็นพยาธินะครับ ดีที่สุดก็คือทำให้มันสุกนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำกินดิบนะครับ เราต้องดูแลตัวเองนะครับ ใส่ กินยาถ่ายพยาธินะครับ ซอยลงไปนะครับเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ เตือนความจำเอาไว้ดูตอนแก่เนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย